ไปดิ มาตามมาเร็ว
ได้แพ้อีก
กุมมือก็เท่
ๆน้ำมันไม่ลึก
โอ้โหบีเอ็มรถลานเรามีอยู่ตัวอยู่ที่เดียว
น้ำมันไม่ลึกพอ อยู่ไหนปะเปิดรถให้หน่อยดิคนนึงใครก็ได้โอ้ถังน้ำมันกูหายไปไหนวะเนี่ย โอ้
ว่ายน้ำรอไหม
น้ำมันตื้นนะ มันต้องไปอีกบ้าน
อีกที่หนึ่งไงอีกหลังหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย ไปอีกหลังนึงไปดิมาต่อยกันในน้ำได้ด้วยดิเปิดโต้มาเนี่ยดิ
เทอราปีสักยกปะล่ะลองอีกสักหน่อยไหมล่ะ
เอ้ ยไม่เอาเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วมันกระเพก
คุณเล่น2 เดือนผมเล่น2 วันอ่ะ
<laughs>
เบฟพี่ชนะมายาว่ะพี่
ไม่เดี๋ยวมันกระเพกกระเพกแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวมันโยกถ่ายรูปไม่สวย
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยยังแม่งขายตะปิ้นว่ะ
ไอ้สัตว์ ตอนกูถ่ายรูปล่าสุดเนี่ย
เขาเรียกว่าการบูทเขาเรียกว่าการบูทไม่เกี่ยว แบบมันจะได้วิ่งแซงคนอื่นได้
09แล้วครับเดี๋ยวไปหา
เฮ้ยมีรถผีเดี๋ยวไม่มีคนขับ
อืมมี
กระโดดด้วย
กี่โมงแล้ววะตอนเนี้ย เฮ้ย
ตี
โดชิป โปเตโต้เดี๋ยวตายชิปเอสขึ้นมา
อืม แซวน้องจังเลย
กดชิปแล้วก็เอส
กูขึ้นมาตั้งนานแล้ว
หัวมันยังอยู่ใต้น้ำ
กี่โมง อีกนานอะ
เฮ้ยชิปละเอสเหรอยังไงอะ
ใช่กดชิปแล้วก็เอส
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
กดค้างกดค้างกดค้าง
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นชิปเอสราฟาเอลอ๋อคืออะไรคืออะไรคืออะไร
อะไร
เฮ้ยทำไมมีด บวกสองทีไม่
เฮ้ยมันต่อยในน้ำด้วยว่ะมานี่ดิใคร
ตีแมวเท่ากันเลยวะพี่
มาต่อยในน้ำดิ
อย่างงี้
อยากรู้ว่ามัน damage มันแรงแค่ไหนอะ
นี่อ่ะมีด
มาดิ
ต่อยหน่อยโปเตโต้ต่อยหน่อย
มากับผมก็มาดิครับ
ต่อยหน่อย ต่อยดิต่อยดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มัน damage อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบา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 มากเลย
พอพอพอ
อะไรคอมมูชนะก็เลยตี
ไป ใครมาอือหือ ไปโดดน้ำด้านบนดีกว่า ไปโดดน้ำบนไป
พี่เพียวไปจัดตัวพี่เกมมาสักตัวไหมพี่
เล่นแล้วเล่นแล้วสนุก
ผมก่อนต่อแถวเอาคิวดิต่อคิวดิ ดูในหนังมาอุ๊ยโอ้โหตกใจ
อะไรเกิด spacebar ดิ เอ้าเกิด spacebar ไม่ติด
จบ
เก่งอะไรรับแร่หยกม่วง
เอา โอ้ยตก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  เอ้ยปีเตอร์แซงคิวว่ะปีเตอร์แซงคิวว่ะโอ้ย ตกว่ะ
40ก็ ไม่ได้ปุไม่ได้ ทองสักแท่งเลยวะ
อย่าต้องมาว่ะปีเตอร์มาว่ะ
โดดว่าว
โอ้เธอ ลีโอมาอย่างวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมสร้อย120แม400 บาทออกไวจัง ตัวอะไรฮะ
กี่โมงแล้ววะ มาถึงในเกมอะ
ไม่เหลือตัวมี
ตีสองอยู่เลย
หมอย้ายไป
ทำไมมันช้าจังวะ
เอ๊ะหมอ
ตีสามละ
นอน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 
จะตีสี่แล้ว
เราต้องประมาณกี่โมง7 โมงน่าจะได้อยู่
ลองปรับเป็น first person หน่อย
ไปเลยไหมล่ะ หรือว่าอีกสักแป๊บ
เปิดเปอร์เซ็นต์โดดน้ำอ่ะ
โอ้
อุ้ย
<laughs> ตีลังกาเปลี่ยนเป็นตีลังกา
กาได้ว่ะ เชี่ย ตีลังกาได้ว่ะ กูงงเลยอะ เปอร์เซ็นต์โดดน้ำโอ้โหเหี้ยเถอะ
โอ้เดี๋ยว
สมจริงยังวะ
อะไรครับผม
แล้วก็ไปเอารูปใน Steam มั้ง
นี่ว่าจะไม่พูดแล้วนะพี่
โอ้โห ยากขนาดนั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอะทำไม่เป็น
นี่ว่า
แต่มันถ่ายในโทรศัพท์ไม่ได้อะ โดดสระน้ำมันเบื่อว่ะโดดคลองดีกว่ามั้ง
เอาปะล่ะ <laughs> ได้อะ
โดดไม่ได้โดดไปตายอะ โอ้โห
โอ้โห
อยากหาหมอพอดีเลย
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อถอดกางเกง
ถอดเสื้อทำไม
อยู่ไหนพี่สิบใช่ไหมครับ
จดโพยบอลครับ จดโพยบอล
ทำทีกำลังเข้าครับ
ลีโอมายังอะ พี่มายังพี่นากา
เอาตัวหมอพี่
เริ่มเช้าแล้วนะพี่ปั้น
นี่เหรอพี่เจเนซิสไอ
อุ้ย
ชาวี อ๋อนี่เหรอ
เอ้ยเลขมัน14แล้วนะ
ฮะ
อ๋อก็เห็นกิวเจนผมก็เอากิวเจนเหมือนกันนี่หว่า
เช้าแล้ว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 
เหรอ ไม่รู้กินกินแล้ว กินแล้ว
เช้าแล้วไปไปไป กลับบ้านเดิม
เฮียมันไม่เปลี่ยนชุดมาว่ะ
ทำไมใส่ทะยานนั้น
หึ
ไหนพี่ไหนวะนี่ อันวิเพียวคือตัวไหน ไหนวะ เอาตัวนินมาถ่ายนู
เราต้องรอประมาณเย็นๆเลยว่าแสงมันถึงจะเข้าอ่ะ หรือว่าตอนนี้ก็ได้
เดี๋ยว
บอกไอ้เฮียไปเปลี่ยนชุดก่อนไป
เดี๋ยวถ่าย จากนูเราสร้างตัวนินสุดท้ายออกเป็นตัวนิน139อ๋อพี่บอกนินมีราคา
น้ำแค่นี้ว่ายน้ำได้ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยต่อยกันตรงนี้มันจะเจ็บปะ
เจ็บดิมัน
มันนานขนาดนี้
แขนมันไม่ได้ยืนน้ำอ่ะ
อ้าวเหรอ โอ้ยอยากจังเลย
เฮียมาจากไหนกันเยอะแยะเลยวะเนี่ย
ต่อยในน้ำก็เจ็บเหมือนกัน
นอนวัดนี่เท่าไหร่นะ
100อุ้ย
เลือกตัวคืออะไร แล้วกลับไปเลือกตัวละครทำไม
ก๊อกไปเปลี่ยนชุดรอก่อนก็ได้มันแท็กเท่าไหร่นะเซเลปี้จำได้ปะ
143แล้วก็ทอโซ่1 143ทอโซ่2 9ครับ
เอาไหวแล้วด้วย
อ๋อ พิมพ์มาได้ปะพิมพ์มาให้ใครก็ได้เออสักคนหนึ่งพิมพ์มาดิ
ได้ เดี๋ยว
เกรงกลัวในที่เรา
โอเค พิมพ์ในโทรศัพท์เฮียก็ได้นะ
โทรศัพท์เฮียก็ได้นะ
ลองพิมพ์มา
ต้องลงมือมาทำ เอาอยากเอายาแมงมุมมาให้ไง ยังไงเนี่ยโอ้
เราลีโอกับ มาอย่างอ่ะ
สงสัยโนที่ทำวุฒบวก8ติดก็คือแบบน่าจะไม่ได้เล่นแล้วมั้งเล่นตัวเซียนแล้ว
เนี่ยลีโอมาแล้วเนี่ย
กดยาไข่พ้นเหรอพี่
ใช่ไหม ไข่วะน่ะ ใครอ่ะ ใช่ครับ
เอาหมอไปศูนย์เลยดีกว่า07ไปเก็บเวล
ทำไมทรงผมเขาเป็นอย่างนี้วะพี่พี่เห็นทรงผมโยคีปะ
ตั้งร้านมันก็ว่า ถูก
เหมือนหัวโล้นอะ
ไม่พี่เห็นปกติเองอะล้วน
อะไรวะขอรีได้ไหม ไม่ได้แหละ
ไม่รีดิ
หมายถึงว่าถ้าลองตีราคามา60วงใช่ไหมวงละ20 M
ปั้นเสร็จยังเพื่อน
ได้1,200ซึ่งมันได้ไม่ถึง40ป่ะ
ปั้น ปั้น เอาแล้วปั้นกูหายอีกแล้ว
200 M มันก็จะได้1,000ก็คือ37 บาท
เดี๋ยวก็มาแหละมั้ง น่าจะกำลังขับรถมา
35 ใช่แล้ว
ปั้น
ขายเป็นครั้งถ้าขายเป็นครั้งน่าจะได้
พี่ปันพี่ปัน
ปั้น
อ่ะ
ไม่เพื่อนกำลังไป
เออ
จะได้ ถ้า 60วง
ใจหอใจคอไม่ดี
วงละ
ทำไมอ่ะ
ครบแล้วเหลือก๊อกไปเปลี่ยนชุดก็เสร็จละ
เขาบอกกอกบอกแล้วใช่ปะ
เออ ปล่อยให้ไปเปลี่ยนชุด
ว่าไงอ่ะ
ก็ไปเปลี่ยน
ผมกำลังมองตรงนั้นเลย ว่ายังไง M มันก็จะลงอยู่ประมาณถ้าเราขาย M ต่อเราน่าจะได้แค่37ไหมพี่ พัน M ละพันละ37ไม่ก็36แล้วตอนนี้ เราก็ไม่ถึง40อยู่ดี เราก็ไม่ถึงอยู่ดี ช่วยจะลงอีกว่า
ตอนนี้ลีโออะไรอยู่นู่นหมดแล้วใช่ปะ
M
อยู่หมดแล้ว
อืม โอเคทุกคนกลับมาเหมือนเดิม
แจ็ค พี่บอส อ่ะ
เจนนี่หันหลังถ่ายเหรอ
ผมจำชื่อพี่ไม่ได้ทุกคนอ่ะ โอเคพี่คนนี้ชื่ออะไรครับ
คนไหน
คนนี้
ปีเตอร์
ปีเตอร์
พี่ปีเตอร์
ปีเตอร์ครับ
คนนี้พี่นากา ใช่ไหม
ใช่
นากาคนนี้ คนนี้
ลีโอ
คนนี้ลีโอแล้วคนเนี้ยไฮนาเกน อ่ะ
คนนั้นโยคี
อ๋อโยคี
คนผู้ชายชื่อลีโอ
โอเค โย
คุยในเกม
ลีโอ ไมเคิลฮะ ปีเตอร์อ๋อปีเตอร์ นากาโอเค
พี่บังเซเลปี้มิดเลยว่ะถ้าพี่ถ่ายอ่ะ
ยืนตรงนี้จริงเหรอ
เอาตรงไหนอ่ะ ลงมาข้างล่างมั่งก็ได้นะไม่กูว่า
ผมลงให้ผมน้องใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงให้ครับ
เดียวขึ้นไปเลย
อ้าว
ได้หมดอะยังไงก็ได้ยืนตรงไหนก็ได้
เอาตรงนี้จริงเลย
ขอด้านซ้ายนะ เอาตรงไหนอะเพื่อน
ตรงไหนดีครับ
นะ
มันอยู่โล่งๆแบบวะ
โล่งๆไงวะเดี๋ยวกูแคปไปให้ดู ลองยืนเต็มๆกัน ลองขึ้นมายืนกันข้างบนหน่อย นี่บังหมดเลยอะ เดี๋ยวนี้ลองแคปส่งไปให้ดูก่อนนะ
ยืนชิดๆกันหน่อย โอเค แม่ปีเตอร์นะปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์ได้เปลี่ยนฝั่งไว้
ไอ้นี่มันร้าย
โฟเตโต้ยืนดีๆหน่อยดิ เออยืนให้มันตรงๆหน่อย โอ้ย
เออจริง
โหตีอยู่06
ตัวอย่างเฟี้ยวหน้าแบบโอ้โห
ได้ 18K
หน้าแบบ
ตีอยู่ศูนย์
ๆเออกะจะไปศัลยกรรม แต่กลัวเข้าไปแล้วมันศัลยกรรมไม่ได้เปลืองตังค์
เนี่ยประมาณ ได้ปะ ปั้นขอดิสลีโอไปยังอ่ะ
ไม่ได้คอเลย ได้ดึงเลย
ปั้นขอไปดิ
นั่นแหละ
ดึงไปดิ
เรียวครับ เรียวเรียว
ครับครับครับว่า
มาห้อง ทอล์กเอหน่อยครับ ในดิสอะ
โปเตโต้ขยับนิดนึง ขยับซ้ายนิดนึง
ก๊อกถึงยังไม่รู้
น่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค เออ ชื่ออะไรวะแจ็คแจ็คเหยียบซ้ายนิดนึง
ไม่ต้องเสียใจว่าทำทีแบบ
มันจะไปทับเขาเกินไปซ้ายนิดนึง
ซ้าย
เอาตัวไปทำเอา
อืม
ซ้ายผมใช่ไหมอันเนี้ย
ยัง ไป
อ่าอันนั่นแหละโอเค ก็กด W ให้หน้ามันตรงอ่ะ
ใช้
ได้
โอเค
อะไร
โอเคได้
ได้พอปั้นรูปที่ส่ง
ก็
เซเลปีว่าได้ปะ
โอเคอยู่นะพี่ถ้ายืนดีๆก็โอเคอะก็สวยเลย
มา 07
ลองเอาท่าหลายๆท่าดิ
อ่า
ไปเอาใคร
เอายังจะถ่ายแล้วนะ
ไปเอาใครเพราะว่าเต็มไปหมดเลย
อะไร แรงมาก
โอ้ย
จะถ่ายแล้วนะ
โปเตโต้ขอโปเตโต้ท่าดีๆ
โพสท่าเลยจะถ่ายแล้วนะ
เออ โอเค
ที่บอก ที่ไหนพี่โอ
ปั้นมาข้างกูก็ได้
พี่โอไปห้องไหนดี
ถ้าหน้าไม่หล่อก็หันหลังเอาก็ได้ <laughs> เอา
ดูถูกนะดูถูกแจ็คนะ
ฝั่ง ฝั่งซ้ายเพิ่มคนหนึ่งหน่อย ตัดขวาไปคนหนึ่งเอาไปซ้ายอะ
ใครก็ได้ไปซ้ายคนหนึ่ง
ขวานะ เออไปซ้ายคนหนึ่ง
โอเค
ปั้
ไม่หมายถึง
นเถิดไปซ้ายหน่อยก็ได้ ไปฝั่งซ้าย มันหลุดกรอบอะ
อยู่ไหนครับพี่โอ
ยืนยืนอย่าเบียดกันดิปีเตอร์ขยับนะ
แจ็คหน้าบังเอ้ยแขนบัง
เออ ต้องขยับแบบเออเอาท่านี้ก็ได้
เออ
พี่โอมอยู่ไหน
แค่นี้ก็เฟี้ยว
เอออย่า
ปั้นยืนข้างข้างก๊อกเลยก็ได้
เฮ้ยทำไมหมัดมันวิ่งเท่อย่างวะใช่หมัดไหมนี่ ก็เป็นว่า
โอเคปีเตอร์ขยับนิดนึง เอ้ยเดี๋ยวผมขยับเอง มันจะได้ไม่เอาแบบว่าแขนไม่ชนกันอะ
พี่โอมอยู่ไหนพี่
โอเคได้ละ
ทางขวา เดี๋ยววิ่งไปกัน
เอาแล้วนะ
โอ้
สามสอง
ทันทีราคาเพิ่มเท่าไหร่นะ ทั้งเซ็ตเหรอครับ พี่เพียวได้ ถ้าติดคู่
ได้ปะ
ก็
ได้ปะลองดูได้ปะลองดิ
ทำจี ถ้าสมมติว่าฟุกติดก็ยังไงก็กำไรอยู่แล้วแต่ว่าถ้าทุนมัน 1,500 ก็กำไร500
ได้ปะได้ปะ ปั้นดึงลีโอมายังอะเพื่อน
ในที่ชื่อบอลใช่ไหม
ห้องไหนครับพี่เพียว
ฮัลโหล ได้ยังอะ ขออีกลูกนะ เอายัง เอานะ ปีเตอร์มีท่าเปล่า เอานะ ปั้นหน่อยยัง เอาแล้วบอกด้วยดิ เงียบกันเลยอะ
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมค่ะ
เออเอาท่านิ่งๆหน่อย
จัดไป
โอ้โหย
ตะคริวกิน
ตัวมัน
ไว้เติมให้ก็ได้
ก็คือช่างสัญลักษณ์คือตัวไหนวะครับ
โอเค น่าจะโอเคแต่ตรงก๊อกมันต้องแจ็ค
ทำไม
พอแล้วแหละ
ห่างไปกันไหม
อ๋อใช่
เออส่งไปเลยพี่ อย่างนั้นก็เออให้รู้สมาชิกแก๊งก็พอ ผมต้องถอดหน้ากากไหมอะ
โอเค เรียบร้อย
ไม่ต้องเอาแยงมุมมาพี่ผมมีอยู่ เอา
โอ้ย หลุดเลย
คำว่า
แล้วไปสักยกไหมให้ทุกคน
Nope.